โอเคครับ สำหรับอันนี้แถมก็คือว่าถ้าสมมุติว่าแบบว่าเราอยากจะเริ่ม ทำงานตัวเองโปรเจกต์ตัวเองแบบที่ไม่เอาโค้ดอาจารย์อะไรเงี้ยเออเราทำยังไงจะทำได้ไหมเราทำได้เองหรือเปล่านะครับเราจะมาสาธิตวิธีการเริ่มโปรเจกต์จากศูนย์เลยนะครับก็คือ ถ้าเรากลับไปที่ นะครับไปที่ RStudio Cloud ครับก็จะมีโปรเจกต์ อะไรเต็มไปหมดใช่ไหมครับอันนี้ก็คือถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับมันก็คือจะมี option ให้เลือกว่าเรา อยู่ตรงไหนเราอยากทำงานกับใครอะไรเงี้ยครับคืออันนี้คือเป็นแชร์โค้ดได้ถ้าเกิดเราทำส่วนตัวนะครับทำส่วนตัวเราก็ไปที่ your workspace ครับของเราเอง นะครับ workspace ของเราเองนี่ผมก็มีบ้างบางส่วนของผมเนาะ เราก็ new เลือก new project นะครับเมื่อกี้ทันไหมนะครับก็คือว่ากดด้านขวาบนจะมี new project ให้เลือกนะครับว่าอยากจะทำ โปรเจกต์ อะไรยังไงนะครับก็จะรอนิดนึงเพราะมันต้องสร้างของใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ระหว่างรอนะครับเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ไปอย่างเช่นบอกว่าอะไรดีนะ เอ่อ my
S W B audio capture,
first project
not registering.
my first data analysis อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับอันนี้ตั้งชื่อโปรเจกต์เองเลยตามใจชอบนะครับอยากตั้งไปก็ตั้งเลย นะครับปึ๊บ มาอย่างอ่า มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับในการตั้งโปรเจกต์ใหม่นะครับ อ่ะโอเคครับพอโปรเจกต์มันขึ้นมาแล้วเนาะเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็จะยังโล่งๆอยู่เนาะเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมนะครับเราสามารถกำหนด option ต่างๆให้กับตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อตัวโค้ดนะครับที่อยากให้มัน soft wrap คือให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ให้อัตโนมัติหรือว่าให้มันเอ่อ ทำ rainbow parenthesis นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อ option ที่ถ้าเกิดเราเริ่มโปรเจกต์ใหม่เราก็ต้องมาเซต ทุกครั้งนะครับก็อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของการใช้ RStudio เนอะไม่เหมือนใช้คอมที่บ้านตัวเอง นะครับก็ apply ไปนะครับแล้วก็กดโอเค นะครับอีกอันนึงที่จะต้องให้ทำคือก็คือการดาวน์โหลดแพ็กเกจที่เราใช้เพิ่มเติมมาก่อนนะครับก็ไปที่ tools นะครับตรงนี้แล้วก็ install package ครับแล้วก็ ใส่ชื่อแพ็กเกจไปนะที่เราอยากใช้คือ tidyverse นะครับอันนี้ทำครั้งเดียวครั้งแรกครั้งเดียวต่อต่อหนึ่งครั้งต่อ ต่อโปรเจกต์ครับเราเรากลับมาทำงานที่โปรเจกต์เดิมก็ไม่ต้องทำเพิ่มนะครับก็ install ไปนะครับก็ใช้เวลานิดนึงครับหมุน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  นะครับ อ่ารอหน่อย น้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็จะมีตัวแดงๆวิ่งอยู่นะฮะ เราไม่ต้องตกใจนี่คือการติดตั้งแพ็กเกจครั้งแรกที่เราไม่เห็นตอนที่ผมสาธิตอันนี้เพราะว่าผมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากเริ่มโปรเจกต์ด้วยตัวเองนะครับ เราก็จะเริ่มอย่างนี้เนาะ
S W B audio capture, not registered.
เย้ เสร็จแล้วนะฮะต่อโปรเจกต์ก็ทำครั้งเดียวนะ ไม่ต้องทำบ่อยว่ารอเป็นหลายนาทีนะ ก็อ่านี่ก็คือ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะสร้าง R Markdown ขึ้นมาใหม่ทำไงครับ ไปที่บวกตรงนี้ครับ บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก R Markdown นะครับ เลือก R Markdown นะครับ ก็ตั้งชื่อได้เลยครับอันนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเลือกไว้ล่วงหน้าว่าเราอยากได้ format ไหน เราอยากจะได้ พี ดี เอฟ เอช ที เอ็ม แอล อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเลือก พี ดี เอฟ ไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะขึ้นอะไรมาเต็มไปหมดเลยไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆที่เขาให้ดูนะครับ เราก็สามารถลบไปได้นะครับ ทิ้งไว้แต่ข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็น
S W B audio capture,
หัวเรื่องนะครับ เราสามารถอ่า
not registered.
หรือจะใส่ชื่อคนแต่งเพิ่มก็ได้นะครับ author อ่านะนี่ก็คือปิดปิดด้วยนะ ปิดฟันหนูด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะครับ หน้าที่ของเราก็คืออะไรครับ ก็คือว่าอ่ะเราตั้งชื่อหัวข้อหรือหรือแบบแบบตั้งหัวเรื่องเลยเช่นอ่า import data ใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มพิมพ์ จะพิมพ์ภาษาคาราโอเกะภาษาคาราโอเกะก็ได้แต่ขอให้เป็นภาษาอังกฤษเพราะภาษาไทยจะมีปัญหาเยอะนะครับ ที่บอกว่าอ่านี่โอ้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 ขออภัยฮะเนคไฟอานาจานะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วจะเพิ่ม R code จะเพิ่ม R code ครับทำไงครับ ก็มาที่นี้ใช่ไหมครับ เลือก R เนอะนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าหน้าตามันออกไปยังไงตอนที่ทำเสร็จแล้ว หรือตอนที่พิมพ์ออกมาเนี่ยให้เลื่อนไปตรงนี้อ่าขยายตรงนี้นิดนึงนะฮะ เห็นตัว A ตรงนี้ไหมครับ จะเข้าสู่โหมดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโหมด preview นะครับ โหมด Visual ของ R Markdown ว่าจะเห็นเลยว่าพอทำมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ Visual Mode เหมือนเดิมนะครับมาก็จะเป็นหน้าตาสวยงามแบบนี้นะหรือใครไม่ชินก็กลับไปหน้าเดิมก็ได้นะครับ ผมจะกลับไปหน้าเดิมนะ เราจะได้เห็นว่าการอันนี้เราก็ดึงเก็บไปได้นะครับ อันดับแรกใช่ไหมครับ เราต้องโหลด library มาก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นของที่เราใช้ใช่ไหมครับ tidyverse นะครับ start with calling อ่า calling a library trick ก็คือถ้าจริงๆเราเราโตแล้วเนี่ยเราพิมพ์ภาษาอังกฤษเถอะเนาะแต่ถ้าเกิดเราอยากอยากพิมพ์ภาษาไทยจริงๆเนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น Visual Mode นะครับ ก็จะพิมพ์ภาษาไทยได้ง่ายกว่านะครับ
S W B audio capture,
อ่าพิมพ์สิ
not registered.
ภาษาไทยก็ได้นะ แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียคืออย่างนี้ครับพอเรากลับไปโหมดธรรมดา ใช่ไหมครับ เห็นไหม cursor มันจะเลื่อนไปเยอะเพราะว่าภาษาไทยมันแบบ งั้นไม่แนะนำนะถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็อย่างนี้เนาะแล้วก็เราจะทำเราจะเขียนโน้ตอย่างอื่นก็เขียนไปนะครับ then import library นะครับ แล้วก็เพิ่ม R code นะครับ insert chunk เข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะบอกว่าอ่าชื่อ data ใช่ไหมครับ read ซี เอส วี นะ ต้องจำไปดูคำว่าคำสั่งคืออะไรนะครับ เราก็เลือกไฟล์แต่เอ้า เกิดอะไรขึ้น ไม่มีไฟล์ให้เลือกจ้า แบบว่าเอายังไม่ได้เอาไฟล์เข้ามาทำไง ก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาครับ ไม่ยากครับ เนาะเราก็อัปโหลดนะครับ เราก็เลือกไฟล์ เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ลกจังนะอ่าเช่นผมมีไฟล์นี้ output ซี เอส วี นะครับ ผมก็ open มา แล้วมันก็จะกดโอเค แล้วเราก็มันก็จะมาอยู่ในนี้แหละ เราก็สามารถเลือกไฟล์ได้โดยการกดแท็บนะครับ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไรนะมันก็จะบอกให้เราแล้วเราก็กด run ข้อมูลก็จะไหลเข้ามานะครับ เมื่อสร้างไฟล์เสร็จแล้วนะครับ จะ knit ก็เหมือนเดิมครับ กด knit ตรงนี้นะครับ หรือแต่ก่อน knit ก็ควรจะเซฟก่อนนะ ก็เซฟชื่อไฟล์เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ First data analysis นะ ไม่แนะนำว่าไม่ควรมีช่องว่างในชื่อไฟล์เนี่ยเพราะอย่างผมผมจะแบบใช้ตัวใหญ่ตัวเล็กหรือว่าใช้ขีด เพราะว่าถ้ามีช่องว่างปุ๊บมันจะเกิดการ error ได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็พยายามไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เซฟไปมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราวิเคราะห์ข้อมูลอ่ะเรามีหลายไฟล์ได้นะครับ ในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยเราจะมีกี่ไฟล์ก็ได้ มันจำเป็นต้องหนึ่งไฟล์หนึ่งโปรเจกต์จะไม่ต้องมานั่ง install package ใหม่ตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเริ่มด้วยตัวเองนะครับ ก็ลองดูใครที่จะต้องเริ่มทำงานด้วยเองอาจจะฝึกตรงนี้นะครับ โอเคครับไว้เจอกันต่อครับ
S W B audio capture.